ขยายพันธุ์ว่านหางจระเข้กันนะครับ ขยายด้วยการแยกกอแยกนอมันออกมานะครับ มาดูเลยดึงออกยังไง นะครับวิ่งง่าย ๆนะครับ มันแตกกอออกมา เราก็ดึงออกเลย นี่ ทำง่ายๆ คือดึงเสร็จแล้วนะครับ ไปปักลงดินที่เตรียมไว้ได้เลย หลังจากที่เราแยกออกมาแล้วนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ คือเราปักลงดินไปเลยนะครับ เป็นวิธีที่ขยายพันธุ์แบบง่ายนะครับ ปักชำลงไปเลย ปักแล้วกดนิดหนึ่งนะครับ เวลารดน้ำมันจะได้ไม่ล้ม ไม่ต้องเยอะนะครับ กระถางละ สามสี่ กอนะครับ ถ้าขนาดเล็กก็ กอเดียวก็พอแล้วครับ นี่นะครับคือลักษณะที่เราปักเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการรดน้ำเลย เราปักชำเสร็จแล้วนะครับ รดน้ำเลย รดให้ชุ่มเลยนะครับ ช่วงแรก ขยายพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ รดน้ำไม่ต้องรดบ่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะเน่า นี่ถือว่าเกิดทุกต้นแล้วนะครับ เกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเบื้องหลังของเรานะครับ จะมีผู้ช่วยนะครับ ช่วยในการเตรียมสิ่งต่างๆนะครับ ถ่ายคลิปเตรียมดินนะครับ เตรียมน้ำสำหรับรดนะครับ ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ช่วยเราได้มากเลยนะครับ